ไอ้เปลือก
ของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำ ว่าเธอมีแฟนแล้วบอกสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มากันเด้อจ้า 2 ต่อ 2เอาสิ
โอ้ยสวัสดีอุ้ย ไอ้ย่าไม่มี
2
พี่ไอ้ดุยเลย
เอาสิ
เต้นหนูเลยทุกคน
พี่ดิ
ถ้าไม่มีเปาร้องไห้
ไปโตปุ้มมาเจสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
เป็นเด็กร้องไห้ นี่อยู่กับปีสมัยปีสมัยว่าเมื่อวานปีเดียนได้ปีใหม่ไซ
ไม่ได้ด่าใครเลย โง่ไป
พี่ดีว่า
ไม่ด่า วันออกไปเลย
ฟัง พี่ดีวันนี้ไม่ค่ายน้ำทุ่นแล้ว วันนี้ไม่ค่ายน้ำทุ่นเลย
ยังไม่ได้ด่าใครเลย
นี่จริงเหรอ พี่ดีค่ายน้ำนุ่นแล้วนะ เอ้า ไปพี่ฟัง อ่ะ
ไม่วิธีการเก่งในวันนี้มีคนมาเอฟเก่งในแกแล้ว
ใครเก่งในมือซ่องค่ะ
ดีว่าเป็นรูปเป็น
เอฟเก่งในมือซ่องฉันนะคะที่เป็นรูอะค่ะ ฟ้า
ต้น
สามารถตดได้ค่ะ ตั้งยางรัฐบาลรังไทย
โอเคนะเมื่อวันเลยค่ะพี่ดี
รัง ค่ะ
เหี่ยวไงด้วยเหี่ยวจึงหลงปืนเลยไม่สับกางเกง
มัน งานกางเกงในเนี่ยไม่ต้องซัก
ได้ เจาะรูไว้เลยค่ะต่างหน้าต่างหลังนะคะ
พี่ดีนี่ เซฟน้ำหนุนนี่
จะบอกเก่งในผู้ชายการหรือบอโจรูไว้ให้เร็วนะคะ และเด้อ
อะไรเราละเด้อ
เธอ
เปิดเสียงอิดไม่ได้ยินเปิดเสียงอิด
ตัวเอาก้อยไอสีลง
เปิดเสียงแล้วอยากเต้นกัน
เอาตีแม่ดีลูกดี
ตัวอ้ามตัวอ้ามตัว
อุ้ยขอบคุณครับ
ฮักตัวค่ะ หน่อยน้อย
ไอ้ซอยเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ อ้ามตัว อย่าขี้เท็จ ไปไหนมาอย่าขี้เท็จ
ไม่ได้ไปไหนมาบอกตรงๆ
ไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็หลับเลย
ใช่เลยแล้วก็เมาเลยเย่เย่ ไอ้ยอมที่หัวเราะพี่เดียน โอ้ยบ้างเดี๋ยวพ่อไม่เร็วนี่ หัวเราะมัน ก็อย่างนี้ หัวเราะไม่ได้
ว่าอะไร ว่าอะไรคะ
พี่ดิเดี๋ยวก็มีคนออกไปก็พ่อล็อกที่หัวเราะเนียน
ในติ๊กต็อก
เออซึ่งทำเป็นเพลง เร็วแล้ว พี่เปาเปไม่ได้นะพี่เปาร้องไห้วันนี้ในว่าพี่เปาก็ร้องไห้
เลิศค่ะ
เอาแล้วพี่ยอดไม่เปย์พี่เปาแล้วล่ะคะเห็นเมื่อวานเปย์เยอะจัง
ไม่อ่ะเขาไม่มาดูเลยอ่ะวันนี้เขาไม่ดูเราอ่ะไม่เป็นไรหรอก อุ๊
แฟนฉันกับยอด
รู้แล้วค่ะว่าแฟนเธออ่ะ
โง่ โง่ ตลอดชีพ
จะไปเมือง บานเร็ว
น้องใจไม่ของน้อง
เออเออน้องผมยาว
พี่ดีไปไหนรีบผมยาว น้องเปลี่ยนไปแล้วจนพี่ต้องเสียดาย <coughs> พี่ต้องเสียดาย เขาถามว่าปอมีแฟนไหมตอบตรงๆได้เลยค่ะว่า มี ใช่ไม่มีไม่มี ใช่พี่นิกแนมขอบคุณครับ
คนเดียว
พี่ดีมาแล้วอ่ะมาเลยพี่ดีใส่พวกนี้
เอาไม่มีอันนึกว่ามีพี่ดี
นาย
พี่ดียังมันแผลเลยหรือว่าแกอะไรสักอย่างเลย
คนได้ที่หน้ามา ได้ไหมเป๋า อีโง่แต่มันอีควายออกไป
พี่ดีอย่าจนไม่ไหวเลยนะ
ตาตัวอีดอกกูอยู่กับอัมพัชราภาอีดอกหมออ้อหางโง่
มันเป็นแกะ
กูเหมือนแพ้
ไม่ได้บอกแล้ว
สวยขนาดนี้เหมือนเป็นเหมือนแพ้ ทุกคนคิดว่าหนูเหมือนอะไรคะคอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มาค่ะว่าหนูเหมือนอะไร
เหมือนแพะหรือเหมือนแกะ
เนี่ยเก่งเก่งโง่
อย่า
ทาลิปไปทาลิปเอาทาลิปมัน
ก็ว่าเหมือนเป็ดเกลียวหน้ามา
นี่เวลาตา
กูเล็กกันกูเล็ก
เหมือน
ใครว่าเหมือนพี่เรา
นี่ เหมือนเมคาน้ำนุ่น
ใครรุ่นใครอยู่รัฐาเนียน
ไม่ปั่นกันเลย
คาน้ำนุ่น
แกปะทมา
สวยขนาดนี้ แก้วหน้าม้าเหมือน
เหมือนแม่จิตตา เอาแล้วทำไมพี่สมายเปย์หนูอ่ะ
พี่เอาอังเปาพี่สมัยหักหลังแกแล้วเลย
เสื้อมาเลย
ชอบกันเลย
ปีใหม่นี่ไม่ค่อยได้เลย
จบกันเลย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 ตบเลยค่ะตบเลยตบกันเลยค่ะตบเลยแกตบเลยตบเลยตบไปตบเลยตบเลยทำไมตบเลยทำไมตบเลยตบเลย
จริงเหรอ ไม่ ตบเติ้ล
ตบเลยค่ะอังเปาตบเลย
เขาบอกว่าเหมือนพี่มันลงมา
เฮ้ยอยาก
เหมือน
เหมือนตรงไหนคะ อย่าโชว์โง่
มีคน บอกว่าเหมือนบ้านแต่
ค่ะออกไปเลย
พี่ไปทำไม
มา ดูจับนะหัวนะ
อันนี้แหละ
เหมือนกับชื่อ
ใช่กลางคืนน่ะไม่ชอบอยู่ชอบลอยไปไหนมาไหน
คนนี้เลยค่ะ ใช่
ว่าเธอไง
โค
เลน่าปีดี้
โคคือ มันลิง ระบูตัง
เหมือน
เลน่าพี่ คน
มันหนังปลาเอ้ยพูดเพราะไอเนี่ยพูดเพราะ
ต้อง อุ๊ยเหมือนป้าข้างบ้านอ่ะ
หรือเหมือนคางคกกัน โง่ออกไป
ป้า
ว่ากูเหมือนคางคกออกไปเลย กว่า
ก็คือเมืองทิพย์เข้าใจไหม
ไม่คางคกค่ะอึงอ่างวะอุ้ยเหมือนอึงอ่างวะ
อึงอ่างแล้วนึก อึงอ่างแล้วนึก
เหมือนจะนี่
เหมือน
ชัดเจนไม่
ผีบ้าวะ
ชอบเลยนะ
เหมือนต้องใดค่ะนี่มันเป็นผีบ้าจริงๆงับปดีนะคะ
เหมือนเกือบ
เอาเหมือนถุงเท้าเนี่ย
เลขไทยค่ะพี่นี่เลขไทย
เหมือนเกียร์ดีปาด เหมือนแตงกวาดอง
อ่ะมัน ไม่รู้ เหมือนอะไรเพ่แล้วเหมือนเพ่แล้วตอนนี้ไม่เหมือนพี่ดีแล้ว
คน ทุกคนด่าใครเหรอคะไม่ได้ด่าเบาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาด่าหนูค่ะฟังค่ะ
ก็หาเธอนั่น
ไม่มีใครด่าพี่ดีเลยสักคน
มัน
เออ
เหมือนเกียรติตะปะ
ตัวออกจะสวยขนาดนี้
สมภพค่ะ
ลิงบ่าวบูจงปอบค่ะ เหมือนเก๊
มันอยู่ดีคอน
นั่นเลยนะเหมือนแกะนะ
น่ารัก
เหมือนปลาดุกจนขึ้น
ไอ้ดุยขายแล้วนะ ไอ้ดุยค่ะไม่ใช่ฉัน
เอ้ย
ฉันเหมือนดอกอ้ำเป็นสราพาค่ะ
ไม่รู้ก็เปรียบเทียบ กางเกงในไอ้ยาพี่ดี
ฉันขายน้ำนุ่นค่ะ
จริงๆแล้วพี่ดี จริงๆแล้วพี่ดีก็คือนางเอก
มันพิมพ์นาก็ไม่จัดมาหนึ่งเพลง
อยากเมาหลายใจ
ลองดิ
อยากเฝ้าก็เฝ้าไปเป็นซาโอ้พิมพ์หนักไม่ดีมันร้อนเป็นอะไรนะ
เปลี่ยนอะไร
เป็นอะไรนะ ไม่ใช่เพลง
เปลี่ยนอะไรหรอ
มันจิบคอจิบคอจิบคอซื่อๆบ่หยุดเบากับคนหลายใจ
ผักหน้าบัง
เข้ามา
เหมือนพี่เมย่า บ้าพี่เมย่าสวยนะ
เออ ถ้าฉันเป็นเมย่าก็ฉันก็ยอมสวยเป็นเมย่าค่ะ
มัน พี่ดีไม่ว่า
เมย่า
มันจริง มันจริงเล่หนู
เมย่าสั้นๆไม่หรอก
มิสแกรนด์ดีดี
ก็แกช่วยโลกเวลาแกแต่งหน้า
เขาบอกว่ามิสแกรนด์ดีดี
โมมิดเกรนดีๆนะ
อ๋อ
เหมือนหนังฟ้าตกนี้
เมื่อกางเกงในมวยเป็นเล็กเป็ด
เมื่อกี้ในไม่สักค่ะ
อ้าวพี่ดี
เมื่อกี้ในขึ้นพระ
เกงในขึ้นรา
เสียงเหมือนหัวโรงเลยพี่ดิ
พี่ดีหนูยีร้องไห้แล้วนี่แหละแพ้แล้ว
เย้พี่เป้าเลิก
อ่า
ชนะ
ไม่ร้องไห้
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ่ะร้องไห้มา
พี่เปามัน
เมื่อคืนก็ร้องไปแล้วทำไมต้องร้องอีกอ่ะ
เอาก็พี่เปาเหมาะกับการร้องไห้
ใช่ไง เราร้องไห้มาทั้งคืนแล้วอ่ะ
ขอบคุณตัวอย่างพี่มิกเตอร์ด้วยนะครับ
ลี่หรือว่าปอมองกับการร้องไห้
มัน
ใช่ ไม่มีใครรักเราจริงเรารักตัวเอง
หรือว่าปอร้องไห้มาทั้งคืนแล้ว
นั่งร้องไห้คนเดียว
ใช่ไหมลี่
นี่
มันต้องข้ามมาเล่นนะ
นั่งร้องไห้คนเดียว
นั่งรอเธอ
เออเอานะเอานะ
เอานี่ก็เบอร์เพลงนี่ก็เบอร์เพลง
ในพี่เป้าจะไล่ชอบเต้นเหรอไม่นี่
เก้ากึ่งเลย
ไม่ลี่ อีลงแล้ว เพราะว่าไอเบสมันผีเก
อันไม่เกินอันนี้
เบสมันผีเกกับกีตาร์ต่อ
อันถึงตอนนี้ลงมาไหม
บอกใคร อีลงแล้ว
เก๋เก๋
โอเคบายบายเป็นคนร้องไห้ละ
ว่าเหมือนแม่ฮวกว่ะ เหมือนฮวก โอ้บอกว่าก็ไปแบบ ปีน่าเล็กไว้เนี่ยหัวมากับตัวอย่างรัวเด็กเล็กวัวแล้วก็ได้งาเด็กคุณได้ปึ๊บปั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 ๊บ
เฮ้ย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  วู้ ตึกปะกึมไม่คือมันจะ
เด็กในมาพอทำได้เป็นเด็กน้ำรัว
เหมือนมาพี่ดีเหมือนเขาว่ามารุ่นเขา
เหมือนน้ำ เขาชื่ออะไรบอกไปว่าชื่อยุทธ
ชื่อบัตเตอร์ฟลายค่ะ
ได้ ยุทธชัยค่ะ
ยุทธนาค่ะฟาเรโอ
ยุทธนา
นอ อีควายที่ชื่อยศ
ได้ไม่ยอมด้วยวะท่านเจอจะได้ไหม
ชื่อน้องเฟิร์น28ค่ะ
จะเจอเดี๋ยว
เป็นดาลี่เหรอ
ไม่ได้ได้เลย
ตัวยิงอะไรเลยกูแต่จัง
วอลลี่ว่ะคนเดียว
นี่เลยวะนี่วะแกเจอจะตั้งอย่างอีโง่
แกด่า แสดงว่าแกด่าลี่
แม่ ฮัลโหล
แม่
แม่พี่ดีนะ
ไม่ต้องออกอันที่มาก่อน
อารมณ์แม่ใหญ่
ว่า
แม่พี่ดีนะเนาะ มันพี่กองก้อย
พี่ของก้อยรับบทเป็นพี่ของก้อย
มันฝ่าตาหัวไว้
เห นกยุงโดนรถตับ
เอา ด่ามาใครด่าเด้
น้องแพรวมาแล้ว
ใครด่าสุดค่ะเอาเร็วคอยมาโน่นนี่ค่ะ ไอ้เบล
เราไอ้เปรี้ยว
เร็ว
เดี๋ยวมานี่ค่ะ
วายไปนอนนู่ ปล่อยไปนอนนู่ มามามึง
เหมือนพี่แต่นี่
ด่ามาเลยค่ะด่ามาแรง
ไปเร็ว
แรงค่ะ
ขอบคุณ
พี่ดีไม่เจ็บค่ะ
ขอบคุณตัวนะคะจากน้องอันนี้ค่ะ แฟนฉันดี ค่ะเป็นนักมวย
ใกล้ละ
ไม่เจ็บค่ะเอาอีก ขอแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
พี่เปาจะลงไล่ละเย่
เหมือนมา มันโอเค
เหมือนลุงตู่อ่ะ
ไอ้พี่เปา
พอไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปก่อนอีก ที
ไปเลยอีโง่ออกไป
ไปเร็วเราร้องไห้
ออกไป อีโง่เดี๋ยวกูเครียดไอ้เนี่ย
ถ้าแกพูดแบบนี้ฉันไม่ไปหรอก
ออกไป
ฮัลโหลแม่วิดีดาหน่อย
อีนี่มีฤทธิ์ค่ะ มันเดี๋ยวมีฤทธิ์
ได้ยากแล้ว โอเคบ๊ายบาย
บอกใครคะ เอาไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ว่าจันยูมันดาราจงเจ็ด